สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง จะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคลิกเข้ามาในวันไหนจะมีผลในวันนั้น มีไพ่ให้เลือกสี่กอง หมายเลขหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกเรามากที่สุด ให้ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง อืม well deserved reward พูดถึงเรื่องการที่เราสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง หรือการที่เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งมั่นคงทางจิตใจของเรา แล้วเราก็สามารถที่จะเป็นเหตุผลในการมีความสุขของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นหรือสิ่งอื่นนอกตัวมากจนเกินไป อืม taking steps สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือการที่คุณจะพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ มันอาจจะต้องการเวลาบ้าง เพราะทุกๆอย่างจะต้องเป็นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นจงให้เวลากับตัวเอง อย่าเพิ่งกดดันตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ อืมเห็นไหมเนี่ย Eight of Pentacles ถ้าคุณทุ่มเทกับเรื่องนี้สุดท้ายแล้วผลของมันจะตอบแทนคุณแน่นอน อืม Two of Pentacles อย่าลังเลใจ อย่าถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทุ่มเทลงไปเนี่ยทำไมมันยังไม่เห็นผลสักที ฉันควรจะหยุดทำสิ่งนี้หรือเปล่า ย้ายโฟกัสออกมาจากคำถามนั้น เพราะทุกๆอย่างที่คุณทำเพื่อตัวเองทำให้ตัวเองสามารถกลับมามองเห็นคุณค่าและก็รักตัวเองได้ มันไม่เคยเป็นอะไรที่เสียเปล่าทั้งนั้น และสุดท้ายผลของมันจะสะท้อนย้อนกลับมาในทิศทางที่สมเหตุสมผลเอง อืม Four Pentacles อย่าลังเลใจที่จะ let go หรือปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นออกไป ไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งชุดความคิดความเชื่อของคุณก็ตาม ปลดปล่อยมันออกไปซะ ย้ายโฟกัสกลับมาที่ตัวเองซะ เพราะถึงแม้ว่าสิ่งนี้อาจจะต้องการเวลาบ้างหรือต้องเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ขอให้เชื่อมั่นเถอะสุดท้ายแล้วผลของมันจะหอมหวานและก็ตอบแทนคุณคุ้มค่าที่คุณเนี่ยเหน็ดเหนื่อยทำเพื่อตัวเองแน่นอนในสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง อืม Master พูดถึงเรื่องการจัดการกับความกลัวหรือความคิดด้านลบของตัวเอง อืม Playing it safe พูดถึงเรื่องการมี boundaries หรือการมีระยะห่างที่เหมาะสมกับอะไรบางอย่าง ความหมายคือคุณจะต้องจัดการกับความกลัวหรือความรู้สึกไม่มั่นคงภายในจิตใจให้ได้ เพราะถ้าคุณไม่จัดการกับมัน สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นจะนำพาคุณให้ไปเสี่ยงอันตรายหรือไปคว้าโอกาสอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ดีกับตัวคุณเอาไว้ อืมเห็นไหมเนี่ย Eight of Wands เพราะความกลัวจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องรีบร้อนทำทันทีตอนนี้แล้ว เพราะถ้าฉันไม่ทำฉันอาจจะเสียโอกาสนี้ไปก็ได้ อืม Ten of Cups เพราะความกลัวเหล่านั้นจะหลอกล่อคุณว่าถ้าคุณไม่รีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้หรือทำอะไรสักอย่าง สุดท้ายแล้วความสุขสมหวังที่คุณปรารถนาจะไม่อาจเป็นของคุณได้ อืมเห็นไหมเนี่ย Queen of Wands สิ่งที่ไพ่จะบอกก็คือควบคุมความต้องการของตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้ความต้องการนั้นมาควบคุมคุณและทำให้คุณลงมือทำอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ดีกับตัวคุณลงไปนั่นคือสิ่งที่ไพ่จะบอกคุณ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง อืม balance พูดถึงเรื่องการปรับสมดุลชีวิตของตัวเอง อืม letting go สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ถ้าคุณต้องการจะปรับสมดุลชีวิตของตัวเอง คุณจะต้องรู้จักการปล่อยวางเรื่องบางเรื่องไปบ้าง หรือคุณเนี่ยจะต้องรู้จักการปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติบ้าง ไม่ต้องคิดควบคุมทุกอย่างมากจนเกินไป อืม Five of Cups แล้วก็เลิกพาตัวเองไปจมจมอยู่กับความรู้สึกสูญเสียเสียใจเสียดายด้วย เพราะทุกๆอย่างที่ไม่อยู่กับคุณณตอนนี้ มันมีเหตุอันควรแล้วว่าทำไมมันถึงจะต้องไป เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในสถานการณ์นี้ว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งคุณไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเสมอ อืม The Shadow Side เพราะความจริงแล้วความรู้สึกเสียใจเสียดายเหล่านั้น มันเป็นเสียงที่มาจากอีโก้ของคุณ เพราะอีโก้เนี่ยไม่ต้องการจะสูญเสียอะไรไป แล้วก็ต้องการจะครอบครองทุกอย่างเอาไว้เป็นอาหารเลี้ยงกิเลสของตัวเอง อืม The Sun เนี่ยความหมายคือถ้าคุณสามารถเอาชนะอีโก้ได้ คุณจะค้นพบความสุขที่แท้จริงภายในใจของตัวเองทันที ถ้าคุณเข้าใจได้ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่มันต้องไปจากคุณเนี่ย มันจำเป็นต้องไปแล้ว เพราะมันจะได้ไม่ขวางทางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเอาไว้ หรือถ้าอะไรคู่ควรต่อการกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ มันจะกลับมาเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ควรอยู่จงปลดปล่อยมันไปซะ เพราะมันคู่ควรแล้วที่ควรจะเกิดขึ้นในตอนนี้นั่นคือสิ่งที่ไพ่จะบอก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง อืม coming together พูดถึงเรื่องการกลับมาอยู่ด้วยกันหรือการพบเจอกับใครบางคนที่รักคุณจริงๆ อืมไม่เนี่ย The Loving Man เนี่ย คุณจะได้พบเจอกับใครบางคนที่อยากจะมอบความรักกับคุณแน่นอน ขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง อืม King of Cups ไหมเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในการจัดการกับอารมณ์และความสัมพันธ์มากๆ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณคู่ควรกับคนแบบนั้น อืม The Tower เนี่ยความหมายคือหนึ่งเขาจะเข้ามาหาคุณในเวลาที่คุณไม่คาดฝัน หรือสองคือเขาจะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณเจอวิกฤตการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตและทำให้ชีวิตของคุณดูเหมือนจะพังทลายลงไปเหมือนหอคอยที่ถล่มลงมาเนี่ย อืม justice ความหมายคือหนึ่งเขาอาจจะเข้ามาเพื่อทำให้คุณได้รับความยุติธรรมในเรื่องที่คุณประสบอยู่ หรือสองคือเขาเนี่ยจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดชัดเจนแล้ว ว่าคุณต้องการหรือคู่ควรกับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้เท่านั้น สิ่งที่ไพ่จะบอกก็คือคุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนลงไปว่าคนอย่างคุณสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีที่เหมาะสมที่มีความสุขได้ พูดกับตัวเองแบบนั้นบ่อยๆ และสุดท้ายความคิดของคุณจะดึงดูดคนคนนี้เข้ามา นั่นคือสิ่งที่ไพ่จะบอก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย